อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูซากันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับห้องเรียนวิชาเสริมประสบการณ์นะคะ ครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของผักและผลไม้ เด็กๆ คะ ผักและผลไม้มีประโยชน์กับร่างกายของเราอย่างมากมาย วันนี้เราจะไปเรียนรู้กันนะคะว่า สีของผักและผลไม้แต่ละชนิดมีประโยชน์อะไรกับเราบ้างค่ะ ผักและผลไม้ที่มีสีแดง มีสารไลโคปีนและเบต้าไซซีน ช่วยสร้างความจำ ช่วยป้องกันการเกิดมะเร็ง ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และก็ช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะเด็กๆ ผักและผลไม้สีแดง เช่น มะเขือเทศ แตงโม และสตรอเบอรี่ค่ะ ผักและผลไม้ที่มีสีเหลืองและสีส้ม มีสารลูทีนและสารเบต้าแคโรทีน ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล รักษาสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีวิตามินซีสูงด้วยนะคะ ผักและผลไม้สีเหลืองและสีส้ม เช่น ส้ม แครอท มะละกอ ฟักทอง ข้าวโพด ผักและผลไม้ที่มีสีเขียว มีสารคลอโรฟิลล์ ลดการดูดซึมการสารก่อมะเร็ง บำรุงสายตา ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยการทำงานของระบบขับถ่าย ลดอาการท้องผูกด้วยนะคะ ผักและผลไม้ที่มีสีเขียว เช่น บรอกโคลี ผักบุ้ง ผักขม แอปเปิ้ลเขียว ฝรั่ง ผักและผลไม้ที่มีสีม่วง มีสารแอนไทไซยานิน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดการอุดตันของเส้นเลือด ผักและผลไม้สีม่วง เช่น กะหล่ำปีสีม่วง มะเขือม่วง มันม่วง ผักและผลไม้ที่มีสีขาวและน้ำตาล มีสารอัลไลซีน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันโรคความดันโลหิต ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ ผักและผลไม้สีขาวและสีน้ำตาล เช่น กระเทียม กุ้ยช่าย เห็ด หัวไชเท้า ถั่วเหลือง ดอกกะหล่ำ กล้วย แล้วก็เงาะค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของผักและผลไม้ เด็กๆ เห็นไหมคะว่าผักและผลไม้มีประโยชน์มากมาย เด็กๆ ต้องทานผักและผลไม้เยอะๆ นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปการเรียนรู้วิชาเสริมประสบการณ์ เพียงแค่นี้แล้วมาพบกับครูได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ